นี่กำลังโอเช กำลัง เต็มสวน
ถ้าได้ก็สองแถวนี้ สองแถวนี้อวดได้
ตอนแรกเราคิดว่า อินทรีย์คงทำไม่ได้ แต่ก็มีบางสวนที่เขาบอกว่า ถ้าเราทำดินให้ดีมันก็ได้ แต่ก็อย่างที่พูดแหละครับ ดินของเรามันก็ยังไม่ปังมัน ยังไม่เท่าไหร่ แต่ก็ได้อยู่ <laughs> มีแปลงเดียวพอได้อวด ส่วนแปลงนี้ยัง เหมือนเดิมครับ <laughs> เพราะว่าฝนอัดมา ไม่แรงหรอกครับ แต่เล็กๆน้อยๆพอ ไม่ได้ทำ พอได้ท่วม <laughs> นี่ก็เริ่มทำแล้วครับ อยากจะให้เสร็จพรุ่งนี้แหละจะได้ปลูกแต่ไม่รู้ว่า ดูดิครับมาอีกแล้ว มืดมาเลย พอเย็นมาทีไรเขาก็อย่างนี้แหละ ตกทุกวัน แต่ไม่หนักหรอก ก็เลยนี่ครับ ตัดสินใจขุด <laughs> ก็ต้องขุดแหละครับ เพราะว่ามันไม่มีดินน่ะ มันทำไม่ได้ก็ต้อง ยกแปลงขึ้นให้สูงขุด เละหมดเลย <laughs> คนอยู่ใกล้ๆเขาก็บอกว่าขุดอะไรนักหนาเลี้ยงปลา <laughs> พอดีที่นี้มีกบเยอะก็เลย สิครับ มันเละมาก แล้วก็จะเละไปทั้งหมดนั่นแหละ นี่ ยกแปลงอันนี้ไม่สูงนะ พอดีมันจะท่วมพอดีนั่นแหละปริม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  ถ้ายกแปลงนะเท่านี้เวลาฝนมามันก็จะแบบ ปริมปริมอ่ะเราก็พอพยุงไปได้ แต่ก็อาศัยว่ากลบร่องแต่ละทีเราก็ขึ้นนิดขึ้นหน่อยไป แต่แปลงนี้อาจจะสวยหรือไม่สวยเท่าแปลงนั้นมัน ดินเราไม่ค่อยมีครับ ก็เลย ได้เท่านี้แหละ ไม่มีคอนเทนต์ <laughs> ไม่มีสคริปต์ก็เลย ไม่รู้จะพูดอะไรดีแต่ก็พอดีแล้วครับเนี่ย วันก่อนก็ พัฒนาที่ดินเขาเอาปุ๋ยขี้วัวมาให้80ถุง เขาบอกว่าเพื่อจะพัฒนา แปลงใหญ่ครับ แต่กลุ่มของเราได้แค่วิสาหกิจชุมชนนะครับยังไม่เป็น แปลงใหญ่ที่ถูกต้อง เอามาให้แต่ก่อนหน้านี้ก็ได้แกลบมา2 รถ 6 ล้อแต่เก็บไว้อีกที่หนึ่งครับ แต่ปุ๋ยเราอยากได้ เราอยากได้ปุ๋ยให้นี่ครับ เราอยากได้ปุ๋ยมาผสมที่ตรงนี้แล้วก็ คือต้นตะแบงต้นนี้เขากำลังแก่ เราอยากจะผสมปุ๋ยตรงนี้ให้เขาแบบได้ ปุ๋ยได้อะไรมาอีกครั้งหนึ่งเผื่อเขาจะ ดูดีขึ้น ถ้าได้ เรามีโครงการที่จะอนุรักษ์ คือเขาแก่มากแล้วนะครับ ตอนนี้ แก่มากแล้วเราอยาก ผสมปุ๋ยอยู่ตรงนี้พอดีพัฒนาที่ดินเขา เข็นปุ๋ยมาให้ก็เลยพอดีอ่ะ นี่ครับดู สภาพของเขาก็คือ แก่มากแล้ว อายุคงจะมากแล้วแหละ เราก็เลยอยากจะมาผสมปุ๋ยอยู่ข้างล่างเผื่อ เขาจะดีขึ้น <laughs> เผื่อเขาจะดีขึ้น ก็ได้มา80 ถุงเป็นขี้วัวเป็นปุ๋ยคอกนะครับ และวันนี้เองเขาก็นี่ครับ วันนี้เขาก็มาเพิ่มให้อีก เขาก็เอามา คงจะมา ให้ทำปุ๋ยมั้งเนาะ นี่ก็คือ อะไรนะน้อง อ๋อ เป็น
ผักคุณเหลืองกับฟอสเฟต
กากถั่วเหลืองครับ4 ถุง ถุงละ50 โลหรือ25
น่าจะอันนี้น่าจะร้อยนะร้อยโล
อ๋อ อันนี้กากถั่วเหลืองครับ กากถั่วเหลือง 44เขาบอกโปรตีน 44% กากถั่วเหลืองคุณภาพสูง อันนี้น่าจะ70 กิโลกรัมครับเนี่ย70 กิโลกรัม ส่วนกากถั่วเหลืองนี่ก็น่าจะประมาณถุงละ50 กิโล
ฟอสเฟต
ฮะอ๋อไม่ใช่ครับนี่ อันนี้เป็นฟอสเฟต ฟอสเฟตนี่น่าจะ มันเป็นอะไรล่ะเป็นสารตั้งต้นเหรอที่จะเอามา หมักให้มันเป็นเกี่ยวกับพวกฟอสฟอรัส ประมาณนั้นแหละ ก็จะพัฒนาที่ดินเขาก็จะให้ปรับปรุงพื้นดินเลยครับ เขาก็ดีอยู่นะเอามาให้เยอะแล้ว แต่ว่ากลุ่มของเรามันยังไม่ได้ เป็นกลุ่มที่ถูกต้องนะครับ สมาชิกก็งานนั้นนั่นแหละ ก็ยัง ไม่ค่อยได้คุยกันนะเท่าไหร่เนาะเพราะว่างบประมาณหรืออะไรเราก็ยังไม่ได้มาแต่ว่า ดูว่าพัฒนาที่ดินเขาก็ให้มาเยอะแล้ว ให้มาหลายอย่างแล้วครับไม่ว่าจะเป็นถังหมัก ให้มาเยอะอยู่นะ ให้มาเยอะนี่ครับ ก็เลยพอดี คงจะได้ ประชุม สมาชิก พอดีครับพอดี ได้ มานั่งคุยกันว่าเราจะเอาอย่างไรแต่ว่า เนาะ เราก็ไม่รู้ว่ายังไงต่อ ถ้าใคร มีความคิดหรือมีอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับข้างล่าง กลุ่มของเราก็ยังไม่มีใครที่มีประสบการณ์เรื่องของ การทำกลุ่มหรือบริหารกลุ่ม แต่ว่า <laughs> ก็อย่างว่าอีกแหละ คือ ในแนวความคิดของเรามันก็ไม่ค่อยเหมือนใครเท่าไหร่ก็เลย คนที่เขาอยากจะเข้ามาช่วยมัน บางทีเขาก็ไม่อยากพูดเท่าไหร่ <laughs> เพราะว่าเราไม่ค่อยเหมือนใครเท่าไหร่ อย่างพอคิดถึงเรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆมันทำให้ มันไม่ balance กันกับที่นี่นะครับมันเลย ดูบางทีเขาก็อยากช่วยนะ แต่มันก็ พอ มันคุยกันแบบ ไม่ได้เท่าไหร่มันก็อย่างว่าแล้วเนาะ อย่างว่านั่นแหละ แต่เห็นกลุ่มที่เขา ที่นี่นะครับที่สุรินทร์ที่อันนี้เป็นที่อำเภอปราสาทนะ ตำบลหนองใหญ่เห็นมีแปลงใหญ่หลายๆแปลงที่เขาประสบความสำเร็จนะ แต่พอมันไปถึงช่วงหนึ่งแล้วมันก็จะ เหมือนมันจะ หยุดอะ แต่ว่าใน ที่เราฟังมาดูมา ในส่วนของ ภาค ราชการต่างๆเขาก็พยายามที่จะ ผลักดันให้มันไปต่อให้ได้ แต่มันไป ถึงจุดหนึ่งแล้วมันก็ ไปต่อไม่ได้ เขาก็อยากให้มัน ถ้ากลุ่มไหนที่ประสบความสำเร็จแล้วเขาก็อยากให้กลุ่มนั้น มันเข้าไปช่วยเหลือคน หรือชาวบ้านหรือเกษตรกรให้มันได้จริงๆแต่ก็ อย่างว่าแล้วเนาะ มันเป็นกลุ่มอะ พอเรามีโอกาสได้ฟังเรื่องราวอย่างนี้เราก็เลยมาคิดในมุมเพราะในมุมที่มันกว้าง ทั้งหมดเลยมันก็ พอเราร่าง ความคิดโครงการของเราเสร็จมันก็เลยทำให้มันกว้างเกินขอบเขตที่เราจะสามารถจะทำได้ ฉะนั้นแต่เราก็ได้ทำแล้วเนาะ เราก็ทำไปเรื่อยๆของเรานั่นแหละ เราจึงต้องอาศัยคนที่ จำนวนมากนะครับต้องอาศัยคน ที่จะเข้ามาช่วยเหลืองานของเรานะ เป็นจำนวนมากแล้วก็ ต้องมีหลาย สาขาหลายอาชีพอย่างมากมายแต่ว่าตอนนี้เรามันก็ยังไม่เยอะพอ แต่เราก็โชคดีเหมือนกันนะ ที่เราได้ อันนี้ดอกใหญ่อยู่นะครับไม่รู้ว่าอันนี้น่าจะเป็นทองเฉลิม นี่ครับ เราไม่มีสคริปต์ไม่มีคอนเทนต์เราก็อาศัยดาวเรืองเป็นตัวเดินเรื่องก็แล้วกัน ในการที่จะไปสู่จุดเป้าหมายของเราได้เราก็ไม่ได้ใช่ว่าเราจะปลูกดาวเรืองหรืออะไรนะครับ คนที่อยู่ข้างๆต่างๆเราเนี่ย มันเป็นบริบททั้งหมดนั่นแหละ ที่เราจะต้องเข้าถึงเขาให้ได้แล้วก็ได้มานั่งคุยกันพูดกันจริงๆว่ามัน ยิ่งสถานการณ์ของทุกวันนี้นะครับเนาะ เราก็รู้ว่า ระบบสังคมระบบเศรษฐกิจหรือระบบอะไร <laughs> มันเป็นยังไงล่ะมันพูดไม่ได้อะ อย่างชาวบ้าน ก็ไม่รู้จะทำยังไง ข้าราชการหรืออะไรทุกวันนี้มันก็แย่ไปหมด นี่คือ สิ่งที่เราจะต้องมา ได้มานั่งคุยกันพูดกันจริงๆว่า เป้าหมายของเราคืออะไร เราก็มีโอกาสได้รู้จัก กับ ส่วนงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือว่าหน่วยงานต่างๆหรือแม้กระทั่งพระเจ้าพระสงฆ์ ที่เป็นที่ทำงานด้านศาสนา มันก็เลยพอดี ที่เราได้มีแนวความคิดที่มุมมองที่แบบ การทำงานอย่างนี้หรือการใช้ชีวิตอย่างเนี้ย สุดท้ายมันจะไป สิ้นสุดยังไง มันจะสรุปลงยังไง มันก็พอมองเห็นโอกาสแล้ว ว่าเราจะทำ โครงการอะไรหรือของเราไป ในแนวทางไหน แต่ก็อย่างว่าแล้วนะสุดท้ายชีวิตของคนมันก็ เข้าสู่กระบวนการ แห่งการสิ้นสุดเหมือนเดิมฉะนั้นเรื่องของ การใช้ชีวิตอย่างมีค่าในแต่ละวันในแต่ละช่วงนาทีนั้น มันจึงสำคัญมากที่นี่เราจะให้ความสำคัญเรื่องนี้เป็นอย่างแรก ฉะนั้นจะมีเรื่องอะไรต่างๆเข้ามาเราจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับการใช้ชีวิต เป็นอย่างแรกฉะนั้นจึงเน้นที่เรื่องราวหรือกระบวนการที่มัน เป็นไปในทางแบบ ให้เรามีความสุขนะครับใช้ชีวิตอย่างมีค่า มีความสุข พอเราได้คุยกับกลุ่มของพระเจ้าพระสงฆ์หรือบุคคลที่ ทำงานเกี่ยวกับด้านจิตวิญญาณด้านศาสนา มันก็ดีอ่ะ มันก็ดี พอได้นั่งคุยกับท่านเราก็ตกลงอย่างนี้อย่างนั้นนะ เราก็เลยร่างโครงการไป เยอะอยู่ครับเพราะว่าที่นี่ก็มี นี่ครับที่เราจะทำเป็นเป็นร้านเป็นที่นั่งคุยกันอะไรต่างๆมีสะพานเดินเข้ามา ตามต่างๆให้คนมาเที่ยวหรืออะไรแล้วก็มีสะพานแต่ว่าตอนเย็นก็ทำสะพานไปเราทำศาลาริมน้ำไว้ตรงนั้น เราก็มีสวดมนต์ทุกวันไม่ใช่ครับสวดมนต์ทุกวันพระ ก็จะมีกลุ่มคนที่ร่วมงานกับเรา เข้ามาสวดทุกวันพระอย่างเมื่อคืนก็มาสวดแล้วก็นั่งคุยกัน มันก็ดีนะครับมันก็ดีแต่ว่าพอกลับไปบ้านหรืออะไรมันก็เป็นหน้าที่ของเขาแต่ว่า พอเรา มานั่งคุยกันเขาก็เริ่มเข้าใจว่าอ๋อ เหตุการณ์สถานการณ์ของโลกเนี่ย ของโลกเราทุกวันเนี้ยมันเป็นอย่างเนี้ยทำไมการเมืองการปกครอง ระบบสถาบันหรืออะไรต่างๆของเราทำไมมันเป็นอย่างนี้เราได้มานั่งคุยกันก็แบบเขาก็เริ่มเข้าใจและมองเห็นว่าสิ่งที่เรากำลัง เล่าให้ฟังน่ะ มันพอจะเป็นไปได้ไหมอะไรประมาณนั้นครับ ตอนแรกๆเขาก็ไม่นะแต่ว่า พอได้คุยกันจริงๆแล้วก็เรื่องของการใช้ชีวิตจริงๆอย่างครอบครัวเขาเป็นอย่างไร เราครอบครัวเขามีปัญหาอะไรเราก็ได้คุยกัน ทำให้เขาเริ่มแบบ ถ้าเราทำอย่างนี้ มันจะช่วยแบบระบบครอบครัวหรือระบบต่างๆให้มันดีขึ้นนะประมาณนั้นแหละ เขาก็เริ่ม ได้นั่งก็เพิ่งเริ่มครับเพิ่งเริ่ม แต่มัน <laughs> ผมว่ามันยากมาก ยากมากแต่เราก็ทำไปอย่างนั้นแหละครับคือก็ยังว่า มันคือมันทำอยู่แล้ว มันก็เลยไม่มีอะไรแต่เราก็อาศัยเป็นนี่แหละครับ ดาวเรืองเป็นตัวเดินเรื่อง ก็คือ อย่างแรกก็คือให้มัน แมทกันกับสถานที่ที่เราอยู่ ก็คือจังหวัดเพราะว่าจังหวัดสุรินทร์เขาก็มีโครงการเกษตรอินทรีย์มาตั้งนานแล้ว แต่ว่าเขาก็ยัง ไม่ไปประสบความสำเร็จหรือไม่ ไปต่อยากลำบาก เราก็เลย มีโอกาสได้ไป พูดคุยกับ คนต่างๆที่เขาอยู่ในที่มีความรับผิดชอบเรื่องเกษตรอินทรีย์หรือคนที่เขา มีหน้าที่ ในการจัดการบริหารเขียนโครงการอะไรต่างๆให้กับจังหวัดนะ พอเราเข้าไปคุยเราก็อ๋อเริ่มมองเห็นระบบที่เป็นอยู่ของระดับจังหวัดสุรินทร์นะครับ ว่าเขาบริหารและจัดการกันอย่างไร มันทำให้เราพอมองเห็นโครงสร้างอะไรต่างๆ ที่มันเป็นปัญหาที่มันไม่เดินต่อไปได้เราก็เลยมานี่ครับ สร้างโครงการ มีโอกาสก็ได้เล่าให้บุคคลกลุ่มนี้กลุ่มนั้นฟัง เราก็มีแนวความคิดหรืออะไรต่างๆ เราก็นำมาปรับปรุงของเราไปเรื่อยแต่ช่วงนี้ก็ เริ่มต้นครับมีปัญหาเยอะแยะมากมายที่เกิดขึ้น ในที่ตรงนี้แต่เราก็จะ ต่อไปนะครับ วันนี้ก็ประมาณแค่นี้อันนี้ยาวแล้วไม่รู้พูดอะไรบ้างดูนะครับ มันมืดมาแล้ว เดี๋ยวยังไงถ้าลงแปลงไปแล้วก็ปลูกเสร็จแล้วน่าจะเป็นพรุ่งนี้หรือมะรืน ถ้าเสร็จแล้วยังไงก็จะ อัปเดตครั้งต่อไป วันนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ